สวัสดีครับอยู่กับผมชาวน้ำวดี channel ครับ วันนี้น้องวดีเลิกเรียนแล้วนะครับ นี่มีแบ็คโฮอยู่จอดอยู่ที่โรงเรียนน้องวดีด้วยนะครับ ตอนเช้าทำงานอยู่ด้วยนะครับ นี่แล้วแบ็คโฮมันมาทำงานที่โรงเรียนน้องภักดีที่ โรงเรียนน้องภักดีด้วยนะครับพี่สัตย์จีนันดา พี่ทัศน์แล้วมันมาขุดดินด้วยแล้วเขาจะเอาของเล่นมาวางใหม่ เขา
ของเดิมไม่ไรลูก
ต้องเอาของเล่นลงมาใหม่ให้เด็กๆเล่น นี่มีแบ็คโฮด้วย แล้วเขาก็มาขุดดินแล้วก็ขุดหญ้าแล้วก็ถางป่าด้วย
น้องพอดีเลิกเรียนแล้วครับนี่ครับ พา
มีแบ็คโฮด้วย
น้องพอดีไปดูรถแบ็คโฮครับ เขามาปรับ
แล้วก็มีดินตะขาบ
พื้นดินครับ เพื่อจะทำ
แล้วก็มีที่ขุดด้วยอ่ะ
ใหม่ครับเขาจะทำใหม่ตรงนี้ครับ
แล้วมันก็มีที่ขุดด้วย
นี่ครับน้องพอดีมาดูรถแบ็คโฮใกล้ๆเลย
แล้วมันก็มีอันนี้ด้วย
มีอะไรลูกอันนี้คือไว้ทำอะไร
เขาเอาไว้
เขา ไว้ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าไว้
นี่ซานี่น้อยครับ
ตรงนี้แล้วข้าง
SY35U นี่ครับ เอาไว้ปรับสวนขุด
หลัง ขุดดินด้วย
คลอง
แล้วข้างหน้าจะ
ไหนลูกไหน
แล้ว ข้างหน้า มันจะมีที่ตักดินด้วย
อ๋อเนี่ย น้องพอดีพาดูครับนี่ มีอะไรบ้างครับ
แล้วก็มีต้นไม้ด้วย
อ๋อเนี่ยครับเรามาปรับภูมิทัศน์ใหม่ครับ
มีรถแบ็คโฮด้วยอ่ะ
ครับแล้ว
แล้วมันก็มีอันนี้ ยาวๆด้วย
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือแบ็คโฮ
โอ้ไมโครเล็กกว่าหรอก
แบ็คโฮเล็ก
ขุดนะขุดด้วยดันดินได้ด้วย
ใช่แล้วมัน
ไหนที่ดันดินตรงไหนลูก
ที่ดันดินอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไหนอยู่ตรงไหน นี่ครับน้องพอดีพามาดูที่ดันดิน อ๋อนี่ไง นี่ไงลูก
ใช่
เขาไว้ดันดินใช่ไหมตรงนี้
ถ้าดินมันเยอะเขาก็จะใช้ดัน
อ๋อครับ น้องพอดีพามาชมรถแบ็คโฮเล็กครับพอดีเขามาทำงานที่โรงเรียนน้องพอดีเองครับ
นี่มันมีอันนี้ด้วยมันมีตีนตะขาบด้วยอ่ะ
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ย
ไหนลูก
มีตีนตะขาบ
เขาทำจากอะไรที่นะครับเนี่ย
เขาทำมาจากเหล็กอ่ะ มันเครื่องมันร้อนมากๆ
อ๋อเขาเพิ่งทำงานเสร็จไงครับ พาชมรถแมคโครก่อนกลับ
นี่
บ้านครับเลิกเรียนแล้วครับน้องพอดีครับ
รูด้วยอ่ะ เห็นไหมมีตีนตะขาบด้วย
ชอบอยู่แล้วรถแบคโฮนะเอาขึ้นเลยเหรอ โอ้โห
มันมีกระจกด้วยอ่ะ
ไหนไหน
มันมีกระจกด้วย
เอาเติมน้ำมันตรงไหนเนี่ย โอ้ลมแรงครับ ตรงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับลมแรงหน่อย
แล้วก็มีที่ปัดฝน
มีแต่ฝนด้วย
แล้วก็มีที่ตากดินแล้วก็มีตีนตะขาบ นี่ข้างในแล้วก็มีข้างใน
ให้ไม่เปิดไม่เปิดนะลูก
ข้างในมันมีแต่เกียร์ของมันแล้วมันก็จะบังคับเดินไปข้างหน้าด้วยอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
ฝากกดติดตามกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะคะเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ไม่ไป
ไปกลับบ้านกัน กดติดตามกำลังใจให้ช่องน้องภักดี channel ด้วยนะครับ วันนี้มารับน้องภักดีเลิกเรียนครับนี่ครับ พามาดูรถแบ็คโฮนะครับแบ็คโฮน้อย สำหรับคลิปนี้ไปจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ